ไทอุดรมาแล้วเด้อ สวัสดีครับทุกท่านพบกับไทอุดรเด้อ ตอนนี้เขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เด็ด เป็นร้านดัง เราก็เลย ต้องพิสูจน์หน่อยนึง
จัด นี่ อันนี้อะไรไอ้
นี่ คืออย่าง
พันชุยๆเอ็นแก้ว
เอ็นแก้ว
วันนี้ไม่กินมาม่าเหรอคุณ
บอกินดูแล้วมากๆอันดับแรกเราลองชิมน้ำซุปก่อนเด้อ อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อร่อย นี่เขาจะมันก็จะมีผัก
ใช่
สดให้เนาะ
ผักแก้ม
แล้วก็จะมี พริก ที่สำคัญก็จะมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมาให้ต่างหากเนี่ย
ลองชิมน้ำจิ้มสิ
อืม
เอาไว้จิ้มลูกชิ้นนี่ไงนะ
เอาไว้จิ้มลูกชิ้นลองแตะจิ้มลูกชิ้น แต่คนเยอะมากคนเต็มร้านเลย
ไอ้ ไอ้ดิ
ลูกค้าเต็มร้านเลย แสดงว่าของเพื่อนอร่อยจริง
อร่อยน้ำพริกเผาอร่อย
อืม ลอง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  ร้านนี้อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง เขาบอก
อยู่ตรงพระธาตุเชิงชุม
อยู่ตรงพระธาตุเชิงชุมอ่ะ
อืม
ถนนเส้นไอ้กับจักรไทยมั้ง
แบบไทย
เห็นไหม
เรามาสกลเนี่ยเรายังไม่เคยมาทั่วสกลเลยเนาะไอ้เนาะ
ยังส่วนมากจะมาแวบ
แมคโครกับโรบินสัน
ๆแค่นั้นเอง
วันนี้เราได้ออกนอกเส้นทาง อืม
เดี๋ยว
ก็ จะบอกให้ ว่า
เอาใส่ผักด้วยดิ กินผักน้ำเพื่อนอุตส่าห์มาให้แล้ว นั่นแหละ
วันนี้มื้อไหนไม่รู้แต่หิว
อืม
อืม อืม เดี๋ยวเราขโมยลูกชิ้นให้เพชร
อืมขโมยเอามาเอามา
ต้องขโมยก่อน
อืม
น้ำซุป
ของเพื่อนอร่อยจริง อร่อยจริงอร่อยจริง
น้ำซุปใช้ได้
อืม
เหมือนกับล่ำลือเนาะ
อืมสมคำล่ำลือ
ตรงข้างหัวหน้ากุญแจ เลยมาหน่อย
อยู่ตรงหัวถนนหัวถนน
หัวถนน
เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราไปเข้าไปทำกุญแจร้าน <coughs> ที่ทำกุญแจเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยนะ ต้องไปลองต้องลองต้องลอง
ใช่เราก็เลยต้องลอง
ก็เลยมาตามคำแนะนำของเพื่อน แล้วก็มาเจอนี่แล้วก็ไม่ผิดหวังเด้ ครับ เพราะว่าร้านเพื่อนอร่อยอร่อยจริงคนเต็มร้านเลยขนาดอยู่ในช่วงภาวะอย่างนี้เด้
ชามเบ้อเร่อเลย อ่ะ น้ำพริกเผาโอเคใช้ได้
อืม
น้ำจิ้มลูกชิ้น
ใช้ได้
ใช้ได้
มาแล้วก็จะมีเอ็นแก้วเอ็นแก้วลูกชิ้น
ให้กินพริกให้หนูดูหน่อย
เดี๋ยวมันเผ็ด นี่วันนี้พี่เพชรทานเส้นหมี่เพราะว่าไม่อยากกินมาม่า เบื่อละมาม่ากินซุมื้อหลายก็ได้
กินเยอะโคตร
ไม่ประหยัด อืม คนเต็มร้านเนี่ย แต่ไม่อยากถ่ายให้เห็นเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยว จะติดเพื่อน
ติดเขามันมีประเด็น
อืม
เขาถ่ายไม่ได้ การเป็นยูทูบเบอร์ต้องระวังลิขสิทธิ์บ้าง
อืม
ต้องขออนุญาต
แม่นถูก
เพื่อให้ถ่าย ถ้าเพื่อนบอกให้ถ่ายเพื่อนจะอาจจะเอาเราไปฟ้องร้องได้ ต้องหมุนดีๆก่อนอายเนาะ
อืม
อืม ให้โอเลี้ยงไหม
ไม่เอาไม่เอาน้ำเปล่า อ่ะปิดคลิปไปหน่อยแล้ว
ใครมาเที่ยวสกลนคร
อย่าพลาดเด้อร้านนี้
ละลายในปากเอ็นแก้วฟินฟินสำหรับร้านนี้โอชาก๋วยเตี๋ยวเนื้อ บายบาย ไอ้ลูกชิ้นหนูหมดแล้ว